สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคมสันตองเก้านะครับ วันนี้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำมาถ่ายทำณสถานที่กลางทุ่งนาแถวบ้านครับ เอาบรรยากาศ เพราะว่าถ่ายทำที่บ้านแล้วอากาศมันร้อนครับเพื่อนๆเลยมาถ่ายทำเอาวิวกลางทุ่งนาบ้าง จะได้ดูมองดูสบายตานะครับ วันนี้เพื่อนๆผมมีเรื่องราวดีๆมาบอกมีของดีมาอวด เข้าเรื่องกันเลยนะครับ มีเรื่องราวดีๆมาบอกของดีมาอวดครับ วันนี้ นี่เพื่อนๆหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับผมไปเช่ามาเพิ่ม รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นเจ้าสัว64เนื้อกระไหลทอง ลงยาน้ำเงินครับเนี่ย สวยไหมเพื่อน ดูทรงสวยไหมครับ นี่ ทรงองค์พระนะ สวยมาก ส่วนนี้ครับ รุ่นบันดาลทรัพย์ เนื้อสำริดลงยาแดง ส่วนนี้ครับ รุ่นเงินไหลมาชนะไพลีข้างหลังครับเป็นหนุมาน รุ่นนี้ครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ เทดินไทยครับรุ่นนี้สวยมากเลี่ยมกรอบและสวยมากเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ มีอีกหลายรุ่นเลยเพื่อน ของดีราคาถูก ราคาหลักร้อยนะครับถึงหลักพันต้นๆเพื่อนๆราคาไม่แรงราคาจับต้องได้ครับราคาดีครับราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับในยุคสมัยนี้นะครับ แล้วที่ร้านนี้ครับที่ผมไปเช่ามาเนี่ยพระทุกองค์นะครับจะต้องได้ บัตรรับประกัน บัตรรับประกันพระนะครับของผมมีหลายใบเพราะผมเช่ามาหลายองค์นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขการรับประกันอะไรหลายๆอย่างนะครับอยู่ในนี้ เขาจะเขียนลงในนี้ให้หมดนะครับ ที่ผมชอบและไปเช่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มานะครับ มันมีเรื่องเล่าเพื่อนๆเรื่องเล่าคือ ตัวผมเองอ่ะผมเจอมากับตัวนะครับ ตอนนั้นที่ผมไปเกิดอุบัติเหตุผมขับรถไปชนคนอื่นเขาเนี่ย วันนั้นอ่ะผมคล้อง เหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ รุ่นเงินไหลมาชนะไพลีนี่แหละครับ ผมคล้องอยู่องค์หนึ่งแล้วก็ใส่แหวนอันนี้เป็นแหวนพระนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผมใส่ติดนิ้วเลย ผมขับรถไปชนคนอื่นเขานะครับ แทนที่ คนอื่นเนี่ยที่ผมชนเขาเนี่ยเขาจะต้องเรียกสินไหมกับผมถูกไหมครับ จะต้องเรียกสินไหมกับผมจะต้องเรียกเงินจากผม แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตร เขากลับมาถามผมว่าน้องเป็นอะไรไหม ตัวพี่เองพี่ไม่เป็นอะไร ถ้างั้นเอางี้เราแยกย้ายกันเลยแล้วกัน แต่ตอนที่ผมชนเขานะ ผมอะจับที่คอคำที่คอแล้วอธิษฐาน ขอหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ว่าให้หลวงพ่อช่วย นะครับ ผมเลยคิดว่า นี่แหละคือพุทธคุณของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เพราะมันมีเรื่องเล่ากันมาเยอะแยะมากมาย เรื่องเล่ากันมาว่าเนี่ยหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะถ้าใคร ไป ขอพรจากท่านแล้วนะโอกาสสำเร็จเนี่ย 90% นะครับ ผมก็เลยนับถือแต่นั่นมา แล้วพอดีนะครับผม ได้ไปทำธุระ ที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็ได้เปิด GPS ดูพิกัดว่าก็เลยเจอว่าอ้าวอันนี้มันใกล้ๆวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่นะก็เลยแวะเข้าไปครับ แวะเข้าไปนมัสการ กราบหลวงพ่อนะครับ พอกราบหลวงพ่อแล้วเนี่ยพอออกมา ตัวผมเองผมเป็นคนชอบกินกาแฟชอบดื่มกาแฟ ผมก็เลยออกมาเข้าอเมซอน เข้าอเมซอนกะว่าจะไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจกินจิบกาแฟให้มันหายร้อน ก็เลยซื้อกาแฟมา จังหวะที่ซื้อกาแฟมาจากร้านอเมซอนแล้วนะครับผมก็เดินออกมาหน้าร้านอเมซอนแล้วก็เหลือบไปเห็นว่ามีร้าน เปิดให้เช่าพระหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่นะก็เลยเข้าไปดู เพื่อนๆ เข้าไปดูก็ เจอ พระเครื่องหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะมีหลายรูปแบบอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายทั้งพระบูชาทั้งพระเหรียญทั้ง กรอบรูปนะครับที่ทางร้านเขาจัดเตรียมไว้อย่างสวยงามหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้เจอเจ้าของร้านครับเจ้าของร้านน่ารักมาก ร้าน KPP ผมพูดผิดนะครับร้าน KPP เนี่ยครับ เขาจะบริหารกัน3ท่านนะครับท่านแรกคือพี่เค ที่เราเรียกกันว่าพี่เคบางปะหันนะครับ ท่านที่2นะครับ ชื่อพี่ปอนหรือเราเรียกกันว่าพี่ปอนบารมีเกจินะครับส่วนท่านที่3ครับ ชื่อพี่ปราณหรือที่เราเรียกกันว่าพี่ปราณชนะไพลีนะครับท่านดูแลร้านนี้3คนนะครับ แล้วท่านก็ให้ความรู้ดีมากเพื่อนๆให้ข้อมูลดีมากให้ข้อมูลแบบชัดเจนมาก จนแบบเรานั่งฟังแล้วเรายังขนลุกอะว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยเป็นอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ทำไมเราอยู่ตรงไหนมาตั้งนมตั้งนานทำไมเราไม่รู้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระที่แบบว่า ศักดิ์สิทธิ์แบบ ระดับ ต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงพูดว่าระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่า ผมเห็นนะครับเห็นใน Facebook นะ มีศิลปินและดาราหลายๆท่านเข้าไปกราบขอพรที่วัดนะครับไปกราบขอพรหลวงพ่อนะครับ มันก็เลยสร้างความมั่นใจให้ผมว่า โอ้นี่เราได้ของดีราคาถูกมา จริงนะผมกล้าพูดได้เลยว่าของดีราคาถูกเพราะว่าราคาจะไม่แรงมาก ราคาจับต้องได้เพื่อนๆราคาหลักร้อยต้นๆถึงหลักพันต้นๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าอยู่แถวสระบุรีนะครับหรือว่าอยู่แถวใกล้ๆแถวๆนั้นนะแนะนำเลยครับผมแนะนำเลย แนะนำให้เข้าไปดูที่ร้านเลยนะครับ ร้านชื่อร้านย้ำอีกทีนะ KPP นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับมีให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายองค์พระแต่ละองค์นี่โอ้โห สวยๆทั้งนั้นครับ แล้วผ่านพิธีพุทธาภิเษกทุกองค์ เพื่อนๆเลือกเช่ามาไว้ประดับบารมีตัวเองได้ รับรองเพื่อนๆไปแล้วไม่ผิดหวังโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ คมสันขออนุญาตลาเพื่อนไป แค่นี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้า มีเรื่องราวดีๆมีของดีๆมาจะเอามาแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ